行く手掴んで勝者は誰だ。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Naruto Shippuden Ultimate Ninja โฟร์นะฮะ หลังจากที่เราคอยมาโคตรนานแสนนานนะสำหรับภาคนี้นะฮะ เล่นภาค สาม จบไปไม่รู้กี่รอบนะสำหรับภาคนี้นะครับเนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับสงครามโลกนินจาครั้งที่ สาม นะฮะ ผมก็เป็น fanboy นารูโตะคนหนึ่งที่ติดตามเนื้อเรื่องอย่างใจจดใจจ่อมาตั้งแต่สมัยภาคนารูโตะยังเด็กนะฮะรวมถึงผมด้วยตั้งแต่สมัยนู่นเลยนะจนถึงณปัจจุบันนะครับ และนี่ก็คือวันที่ผมรอคอยนะก็คือวันที่ชาว พี ซี จะได้เล่น Storm โฟร์กันนะครับสำหรับตัวเกมที่เล่นอยู่ในตอนนี้ก็เป็นตัวเกมที่ pre-order มาตั้งนานแล้วนะฮะสำหรับคนที่ pre-order นะก็คือไอ้โจ๊กนะฮะ pre-order มาเสือกไม่มีเวลาเล่นไงก็เสร็จโจรสิครับจังหวะนี้ฮะเสร็จคือถ้าใครกำลังตัดสินใจซื้อภาคนี้อยู่ว่าจะซื้อภาคนี้ดีไหมหรือจะเล่นภาคเก่าไว้ก่อนขอแนะนำว่าให้เล่นภาคเก่าไว้ก่อนดีกว่านะเพราะภาคนี้ยังมีข้อผิดพลาดในการ port มาลง พี ซี อยู่ผมเห็นนะชัดเจนเลยก็คือสองจุดนะก็คือจุดแรกภาษาแม่งจะเป็นภาษาจีนเลยฮะคุณต้องมาตั้งค่าเอาที่ Control Panel นะแล้วก็จุดที่สองเว้ยจุดที่สองก็คือมันจะไม่มีปุ่ม Setting อะไรทั้งสิ้นเลยรวมถึงปุ่ม Setting เอ่อสำหรับพวกเล่นคีย์บอร์ดแบบผมเนี่ยต่อแต่ต่อแตะอยู่เนี่ยนะฮะแม่งกว่าจะมานั่งหาปุ่มกดได้แม่งนั่งคุมอยู่เป็น สี่ห้า นาทีโอ้โหกว่าจะเล่นได้นะฮะเดี๋ยวบ่นมามากแล้วเข้าเป็นลุยในเกมกันดีกว่าจะเล่นตัวอะไรดีวะเล่นนี้ดีกว่านะฮะสำหรับใน Storm สี่นี้มันมีตัวละครภาคลูกนะฮะมีบรูโตะกับซาราดะนะฮะมาสองตัวให้เลือกเล่นกันเดี๋ยววันนี้จะเล่นเป็นบรูโตะนะฮะตีกันกับพ่อมันนี่เลย <laughs> บรูโตะตีกันกับพ่ออ่าเลือกคู่หูเป็นซาราดะนะฮะอ่าคู่หูคู่คู่ พ่อนี่ต้องเลือกกับคู่เกย์เดี๋ยว นะฮะเขาเรียกว่าสงครามพ่อตีกับลูกจังหวะนี้ครับเราจะไปตีกันที่ไหนดีอ่าตีกันตรงที่สอบจูนินแม่งแล้วกัน นาคุรมะนี้ลอยมาเลยฮะ เริ่ม battle ได้เลยครับสำหรับบรูโตะตีกันกับนารูโตะเดี๋ยวปุ่มควบคุมมันปุ่มแล้วก็ยังจำไม่ค่อยได้ยังแม่งปุ่มห่างกันเป็นฟ้ากับเหวเลยครับปุ่มต่อยกับปุ่มชาร์จจักระนี่แม่ง กูต้องเดี๋ยวกูโดนต่อยแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวกูชาร์จจักระก่อนนะครับบรูโตะท่าไงวะยังไม่เคยชาร์จอีกกระสุนวงจักรไม่โดนอีกโอ้โดนต่อยไอ้หายโอ้ยใจเย็นลูก ใจเย็นพ่อดิพ่อใจเย็นโอ้โหนี่เหรอนี่ไอสองผัวเมียนี่เตะแม็กสักหน่อยอือหือท่าบรูโตะนี่อย่างเท่เลยฮะเดี๋ยวโอ้ยอาจารย์โดนอาจารย์ตีอาจารย์มึงใจเย็นอ่า เอาพ่อมันอยู่ไหนครับก็เมื่อกี้เหมือนเลือกสู้กับนารูโตะแต่ทำไมมันเป็นซาสึเกะอ๋อนี่เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับใน Storm โฟร์นะใครตัดสินใจซื้อก็อ่าน่าสนใจครับอีกอย่างหนึ่งครับก็คือ มันทำให้แบบปกติที่เล่นไงแม่งถ้า ultimate ใส่กันครับแม่งโคตรเวอร์โลกแตกตัวคนแม่งไม่ตายอย่างน้อยแม่งก็ลดให้เหลือแบบอธิบายยังไงดีแบบปรับให้มันไม่เวอร์เกินนะฮะแบบพอสมเหตุสมผลไม่เหมือนภาคที่แล้วแบบต่อยโลกแตกแม่งไม่ตายอือหือมึงก็ต่อยกูจ้างให้เวลากูเล่นก่อนไอ้ไอ้นี่ <laughs> โอ้โห อืมสามลุมหนึ่งกูเรียกสลาดะมาได้มาเนี่ยกู กูจะตายแล้วเนี่ยให้กูใช้อะไรก่อนเถอะใช้ได้แต่กระสุนมุ้งจัก มาฮะแยกล่างไปเลยจังหวะนี้ฮะโดนโดน โดนเตะเสียหมา ไอ้ชิบหายกูยังเล่นไม่เป็นเลยดูมันดูมัน อืมอืมหอยทากทับงูกบอืม ลูกพี่ซับเอาอือหือ เอาเต็มที่เลยครับพี่กูยังเล่นไม่เป็นเลยอือหือ กูชนะก็ไม่รู้จะพูดอะไรล่ะครับ อือหือกูใช้เป็นดีท่าเดียวนี่แหละโอ้ยกดไม่ทันลุงนี้ซื้อจอยสติ๊กมาเพิ่มแล้วเนี่ยโอ้ยใจเย็นพ่อพ่อมึงใจเย็น อือหือบึ้มนี่นะครับเอามั่งเหอะ โอ้โหตายกูตายตายตาย
Surprise, motherfucker.
ตาย ไปเลยซาสึเกะซากุระอือ ตายกูตาย มึงไม่ต้องมาย้อนวัยเด็กไอ้ชิบหายกูยังเล่นไม่เป็นเลยอือหือ เละเป็นขี้
Mm, what you say? Mm, that you only meant well, well.
มาข่าวนี้แหละ ผู้ช่วยเลือกเป็นนี่คู่หูคู่ฮาสดาระฮะมาพร้อมกับเอ่อ เอ่อแม่แม่หวงไงมากับเอ่อแม่สกุระเขานะครับแล้วก็ตีกับใครดีกับไอ้โปรุโตะนี่แหละนะฮะมากับซาสึเกะแล้วกันนะ เยี่ยมเลยดิแม่จังหวะนี้ฮะกูโดนยำอีกแน่ๆไม่ต้องสืบ
ก็รู้ตัวนี่ ดาวกระจายปาหน้าแม่ง
อยากล่างไปก่อนเลย หมัดหมัดหัวล้านบินไอคนเล่นนี่เล่นยังไม่เป็นเลยโดนต่อยเตะเป็นผักเป็นปลา โอ้ยนี่ต่อยกับซาสึเกะฮะผัวกับเมียต่อยกัน
อ้าว ใครผัวมึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปกิน skill พระเอก
อือเดี๋ยวนั่นมัน
หายไปดิมึง
กระสุนวงจักรล่องหนใน The Movie นี่มา ค่อนข้างสนุกนะฮะถ้ามีจอยสติ๊กนี่มาค่อนข้างมันมือ ต่อยผัวไปก่อนเลยครับอืมใจเย็นพี่เกะพี่เกะใจเย็นให้กูให้ผมหัดเล่นก่อนก็ได้ นะโหเฮียกูตายอีกแล้วเนี่ยกูขออีกทีนึงขออีกทีเดียวนั่นแหละ yes yes ชนะกับเขาก็เป็นฮะจังหวะนี้ฮะ โอ้ยใจเย็นไอ้ลูกเฮียเนี่ยเตะก้านคอแม่งเลย โอ้โหมึงจะจะกลับมาอีกมึงไปกูไล่ให้ไปมึงก็ไม่ไปมึงจะกระโดดมาทำไมมึงกระโดดมาอีกแล้วมึงไปใกล้ๆตีนกูเลยไอ้ลูกเบื้อกไอ้ลูกไอ้ลูกเลวนั่นน่ะบินไป โอ้โหเฮียนั่นไงกูซูซานโนะซูซานโนะมากับ เออบอรุโตะซาสึเกะมึงใจเย็น อือหือจังหวะนี้ครับชนะเหมือนเดิมเว้ยไงตัวกูเกียนเอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็มาลองเล่นหัดเล่นนั่นแหละมาเล่นโชว์กากให้คุณผู้ชมได้รับดูนะฮะรับรับรับฟังเออนะสรุปมันฟังหรือมันดูอะนะครับก็สำหรับใครที่สนใจจะซื้อภาคนี้นะครับลิงก์ Steam อยู่ใต้ด้านล่างเลยเอาละครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดไลค์นะ Subscribe และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ